ครับ สวัสดีครับท่านครับ ตอนนี้ผมมาที่อำเภอดอยหลวงนะฮะ ที่นี่คือวัดป่าอรัญวิเวกนะครับ วันนี้ปาคุณแม่อำพรนะครับ มาทำกิจกรรมนอกสถานที่นะครับ เพื่อเปิดโลก เปิดบรรยากาศนะครับ ก็ที่นี่คือพระมหาธาตุมหาเจดีย์เก้ามงคลนะครับ พระมหาธาตุเจดีย์เก้ามงคลฮะ ซึ่งเป็นสิ่งที่สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นศูนย์รวมจิตใจของพี่น้องชาวพุทธที่นี่ครับ วันนี้นะฮะ ผมจะพาท่านมารู้จักกับวัดป่าอรัญวิเวก แล้วก็มาไหว้พระมหาธาตุเจดีย์เก้ามงคลตวย พร้อมกับอุ๊ยคำนะครับ หรือว่าแม่อำพร นามวงศ์ครับ ไปกันเลยครับ นี่ก็คือพระมหาธาตุเจดีย์เก้ามงคลเหนือสุดสยามครับ พระมหาธาตุเจดีย์เก้ามงคลเหนือสุดสยามนี่ หลวงพ่อทวี จิตตคุตโตนะครับ สำนักสงฆ์อรัญวิเวก บ้านป่าลัน ตำบลปงน้อย อำเภอดอยหลวงจังหวัดเชียงราย พร้อมด้วยญาติโยมชาวเชียงรายกรุงเทพมหานคร และก็ทุกภาคของประเทศ ได้ร่วมใจกันสร้างพระมหาธาตุเจดีย์ เก้ามงคลเหนือสุดยอดในสยาม ถวายเป็นพระราชกุศล ฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปี แด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช มหาราชรัชกาลที่ 9 เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติและก็ ฮื้อไว้เป็นสิริมงคล แด่ปวงชนชาวไทย ในพระพุทธศาสนาของ พระองค์ พระมหาธาตุเจดีย์เก้ามงคลเหนือสุดสยาม สร้างขึ้นเมื่อวันที่ 17 มกราคม พุทธศักราช 2549 และก่อสร้างเสร็จเมื่อวันที่ 29 พฤษภาคม พุทธศักราช 2550 เจดีย์ของ องค์พระมหาธาตุเจดีย์เก้ามงคลนี้นะครับ วัดเส้นผ่าศูนย์กลางได้ 9 เมตร ความสูง 19 เมตร เจดีย์องค์เล็ก วัดเส้นผ่าศูนย์กลางได้ 2 เมตร ความสูง 9 เมตร รวม 9 องค์ สำหรับค่าก่อสร้างรวมทั้งสิ้นก็ 6,296,571 บาท ครับนอกจากท่านจะได้ชม ความงามของ ธรรมชาติป่าเขาลำเนาไพรความสงบเงียบที่นี่แล้วนะครับ ท่านยังได้ไหว้ พระบรมสารีริกธาตุที่บรรจุในพระ มหาธาตุเก้ามงคลนะครับเหนือสุดในสยามแห่งนี้ตัวนะฮะแล้วก็ที่บนดอยแห่งนี้ก็ยังมี จิตรกรรมฝาผนังนะครับ ภาพเขียนนะฮะ เกี่ยวกับพุทธประวัตินะครับ สวยงามมากนะฮะก็จำนวนนักทีเดียวนะครับ ก็ ที่นี่นะครับก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งนะครับ เป็นสถานที่สัปปายะนะฮะเหมาะสำหรับท่านที่ชื่นชอบในการปฏิบัติธรรม และท่านที่ชื่นชอบเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเชิงพระพุทธศาสนานะครับ ที่นี่จึงเป็นแห่งสถานที่หนึ่งที่จะเป็นทางเลือกของท่าน มาแอลนะครับ หลังพ้นภัยโควิด ครับและวันนี้นะฮะเอาทีมงานเรายังไม่ได้ทำกิจกรรมนะครับ สุขาพาสุขตัวนะครับ เพราะว่าเราได้เตรียมอุปกรณ์มาพร้อมแล้วนะฮะก็เป็นการทำกิจกรรมนอกสถานที่การดูแลผู้สูงอายุตัวแล้วก็วันนี้เรามาทำกิจกรรมทำบุญตัวนะฮะคือเรามาทำความสะอาดทำความสะอาดห้องน้ำห้องสุขาหรือว่าห้องส้วมของวัดนั่นเองนะครับ เพื่อเป็นบุญกุศล ไว้ในภายภาคนี้และภายภาคหน้าครับเราไป ล้างห้องน้ำ ในตามโครงการสุขาพาสุขกันดีกว่าครับต้องให้ครับ